ครับวันนี้ ก็มีสูตรเล็กๆน้อยๆเอามาฝากนะครับก็คือข้าวเหนียวนี้ก็คือเป็นข้าวเหนียวเก่า อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวปี เอ่อสองปีแล้วนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ หก นะครับก็เป็นข้าวเหนียวเก่าออกเหลืองแล้ว ตอนแรกว่าจะทิ้งแล้วทีนี้ไปเจอสูตรมาก่อนเดี๋ยวเราเรามาทดลองด้วยกันว่า มันจะเกิดผลจริงไหม อันนี้ไม่ต้องไปหมานะครับเพราะว่าไม่ต้องแช่น้ำทั้งคืนนะครับอันนี้ล้างให้สะอาด แค่ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ล้างเอาเศษ สิ่งสกปรกออก นะครับสังเกตนะครับจะเป็นสีเหลืองๆ ก็ล้าง ก่อนที่เราจะทำการนึ่งนะครับเราก็เอาน้ำ ใส่ภาชนะที่เราจะทำการต้มให้มันเดือดก่อนที่จะเดือดนะครับเราก็ใส่น้ำส้มสายชู ก็ประมาณสองช้อนนะครับกะเอา น้ำส้มสายชูสองช้อนนะครับแล้วก็เปิดไฟ ติดไฟให้น้ำเริ่มเดือด ครับ พอน้ำเริ่มเดือดเราถึงจะเอาข้าวลงนะครับ น้ำส้มสายชูนี่เราจะใส่ตอนที่เราเพิ่งเอาน้ำลงนะครับ ยังอย่าเพิ่งใส่ตอนน้ำเดือดนะครับเอาใส่ตรงที่ พอเราเอาน้ำใส่กระทะ หรือใส่ภาชนะแล้วเราถึงเทน้ำส้มสายชูลงโดยประมาณสองช้อนนะครับ หรือมากกว่านั้นก็ ไม่รู้นะครับลองดูก็ได้ครับผมใช้สองช้อน น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะครับ พอน้ำเริ่มจะเดือดเราก็มาคน คนน้ำส้มสายชูหรือคน ให้เข้ากันนะครับ รอจนน้ำเดือดนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็เอาข้าวเหนียวที่เรา อันนี้ผมล้างก่อนนะครับเพราะมันมีเศษ ตะกอนเศษอะไรผมล้างนะครับแต่ถ้าไม่ล้างได้ไม่ได้ครับได้ไม่ล้างก็ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนนะน้ำมันเยอะ นะครับ นี่ครับ พอใส่ไปแล้วก็คนพยายามคนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันคนให้ทั่วประมาณสองนาทีครับ นะครับคน ให้ทั่วๆคนแบบนี้ค่อยๆคนนะครับเพราะตอนนี้ผมใส่น้ำเยอะแต่ไม่เป็นไรมันก็พอดี นะครับคนประมาณสองนาทีนะครับ สองถึงสามนาที ก็คนไปอย่างนี้นะครับ ครับคนก็สองสามนาทีครับมันก็จะเป็นยางแบบนี้แหละครับเนี่ย นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างเอายางออกนะครับตัวสาระสำคัญก็คือยางของมัน นะครับ เริ่มคนสามนาทีครับผมใช้เวลาสามนาที อ่าหลังจากครบสามนาทีนะครับเราก็จะมาทำการล้างผมจะเทใส่หวดนะครับ จะได้ล้างแบบสะดวกสบายหน่อยเทลงไปเลยครับ ก็เปิดน้ำนะครับ ล้างเอายางออกให้หมด นะครับ ล้างทำความสะอาด เอายางออกให้หมดเลยครับ นี่ครับ ถ้าเป็นยาง ยางเหนียวๆเนี่ยนะครับตัวตัวทำให้ข้าวเหนียว แข็งนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็จะลองผมลองมารอบนึงละนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ก็ล้างไปก่อนนะล้างให้หายหมดยางเลยนะครับ เอามือลงได้เลยครับมันเย็นนะครับ ล้างจนกว่ามันจะหมดยาง ครับล้าง ล้างจนให้มันหมดยางนะครับ ล้างเรื่อยๆล้างจน วิธีการนึ่งนะครับ ก็คือแหวกแหวกข้าวเนี่ยให้มันเป็น มีช่องว่างนะครับ เพื่อที่ เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับแหวก แหวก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  นะครับแหวกแบบมานี้แล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่งปกตินะครับฝาปิด เดี๋ยวเรามาดูกันรอชมตอนต่อไป นึ่งปกติเลยนะครับแล้วสิ่งที่ต้องเตรียมมาอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ น้ำสำหรับพรมต้องใช้น้ำพรมด้วยนะครับเพราะว่า ข้าวเหนียวเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้แช่น้ำไว้เราหม่าไว้เพราะฉะนั้นต้องมีน้ำช่วยพรมด้วยนะครับ ทีนี้เราก็เอาน้ำไปพรม พรมพรมหน่อยนะครับพรมพรมข้างหน้าหน่อยแล้วก็ปิดฝา นึ่งต่อเหมือนเดิม นะครับ อ้าวนึ่งไปสักพักพอได้ที่แล้วนะครับลองกลับข้าวดูนะครับนี่ครับผมใช้มือเดียวก็เลย นี่เริ่มแล้วนะครับ ข้าวให้ทั่วนะครับ แล้วก็เอาน้ำพรมอีกรอบนึงนะครับ น้ำพรม แล้วก็พลิกเดี๋ยวก็จะพลิกข้าวอีกรอบหนึ่งทีนี้ลองตักมาทดลองดูนะครับ นี่ครับ นุ่มมากเลยครับนี่อ่อนนุ่มเลย ทดลองดูนะครับข้าวเก่า ข้าวที่คิดว่ามันเหลืองแล้วเนี่ย ใช้ได้ผลอยู่นะครับ นี่นะครับหลังจากนึ่งเสร็จแล้ว อ่อนนุ่มมากนะครับ